สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็มาถึงเชียงกงบางนากันอีกแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยพาไปเก็บ เอ็น แซด ได้มาประมาณสัก ห้าถึงหก ตัวนะครับผมวันนี้ตั้งใจมาเอาสัก สิบ ตัวเลยแต่เราจะได้กี่ตัวเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้เป็นรถคู่ใจนะครับผม มีเครื่อง เอ็น แซด สวยๆสักสิบตัวไหมเฮียบอกเงี้ยเอ๊ะเป็นไง สวัสดีครับเฮีย เฮียมีเครื่องหนึ่ง เอ็น แซด ท่อนตรงสวยๆไหม ไม่มีเลยเฮียอ่า ฟาวไปหนึ่งตัวให้ดูดิเครื่องเกียร์โคตรเยอะเลยร้านนี้โคตรเยอะด้วย ไม่รู้ว่าวันนี้ภารกิจเราสิบตัวกลับบ้านนะหาไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านนะ มีเครื่อง เอ็น แซด สวยๆไหมครับ อยากได้สักสิบตัวมีไหมไม่มีเหรอเราก็ไม่จบนะ หลุมดำเหมือนกันเลย อ่ะนี่เป็นน่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะผมมาตั้งแต่เที่ยงนี่ก็เป็นเวลาบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเย็นแล้วนะครับผมนะครับผมเครื่อง เอ็น แซด นี่เขาบอกว่ามีสามตัวนะเดี๋ยวเรามาดูว่าสามตัวนี้เราจะจบได้กี่ตัวไปอ่าเราก็คงคอนเซปต์เดิมนะครับผมคือว่าเน้นเครื่องไม่เป็นตะกันนะครับจะมีข้อสังเกตนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เห็นปะจุกเนี่ยเริ่มแตกรายงานนะ โอ้โหดู อาการหนักนะครับตัวนี้ยังไม่จบสี่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นแพ้กับสี่ป่ะ เออเห็นพอป่ะอ่ะนี่อีกตัวหนึ่งโอ้เหมือนกันเลย ป่ะ แตกเลยป่ะ นี่ผมไม่ได้แกล้งเขานะเนี่ยป่ะยังเหลืออีกหนึ่งตัวตัวนู้นมา เอามาดู โอ้โหโคตรสวยให้ดูเอา ตากล้องสองนี้แค่ดูดิ เหลืองออดเลยอย่างนี้ฮะเหลืองอรุณอรุณนะฮะเหมือนเดิมเลยนี่นะถ้าปักคอยแตกมันก็ โอ้โหดูสภาพ นิ่มมากนะครับผมทำการยกมาออกแล้วเดี๋ยวยกออกไปเดี๋ยวเปิดฝาครอบวาล์วดูดีกว่านะครับผมว่าเครื่องตัวนี้จะขาวแค่ไหนสวยแค่ไหนครับแต่ถ้าสภาพอย่างนี้พี่ตรงผมจบเลย อันนี้ก็เราก็วิเคราะห์กันดูนะฮะว่าจะเป็นไปได้ไหมพี่กำลังเติมน้ำมันเพื่อจะรอสตาร์ทนะครับพี่คนนู้นก็กำลังใส่สายน้ำมัน เบนซินนะครับเพื่อเบนซินเข้าในรางครับ ขอจุดระเบิดโอ้โหดูดินี่มาดูให้ตากล้องมาดูเงายังก็คอยป้ายแดงดูยางเลยเหมือนเราไม่ใช้เครื่องตัวนี้ผมเดานะหมื่นสองหมื่นโลแค่นั้นนะสวยมาก รูแม่งขาวจั๊วเลยป่ะหัวทุ่งหัวเทียนหัวเทียมเดิมสูงมาเลยนะ ขาวโบ๊ะ นิ่มๆเลยอ่ะดูดิเนี่ยเห็นป่ะนิ่มๆดูดิ นี่นี่ดูดิเงาเลยอ่ะเห็นป่ะ เนี่ยครับโลโก้โลโก้ไม่มีลบเลยนะครับผมตัวนี้ผมว่าหนึ่งในร้อย จัดไปผมฟันธงหนึ่งในร้อยเลย พร้อมยังพร้อมยังอ่าดูด้วยกันนะ เออเออ อ่า เป็นไงฮะ ให้ดูนะครับอันนี้ฝาเข้าป่ะ ดูขาวไหมโอลิงนี่ไงโอลิงฝาเข้าบาร์นี้ นิ่มไม่มีแตกรายงานเลยนะครับสวยครับดูครับ นิ่มๆสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยมากน้ำยาคูแลนต์ยังแดงเลยนะดูวาล์วน้ำเป็นไงสภาพ โอ้โหดูดิ coolant ยังแดงอยู่เลยนะครับผม ให้ดูข้างในด้วยก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ซื้อเครื่อง udomwun สวยแน่นอนทุกตัวครับผมวันนี้ก็จบภารกิจนะครับผมในการหาเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับผมต้องบอกว่าเราตั้งเป้าวันนี้อยากได้สัก สิบถึงยี่สิบ ตัวนะแต่ว่าวันนี้เราหาจริงๆได้แค่สองตัวนะที่ผ่านตาเราอาจจะเป็นร้อยตัวเลยนะมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะต้องบอกว่าตอนนี้คือเย็นแล้วนะ สี่ห้าโมงเย็นแล้วก็ยังได้แค่สองตัวก็หมดแรงในการหาแล้วนะครับผมใครดูคลิปนี้นะครับที่เป็นเชียงกงนะครับผมมีเครื่องหนึ่ง เอ็น แซด สวยๆก็ส่งเข้ามาขายให้กับ udomwun_racing ได้เลยนะไม่ต้องห่วงเรารับซื้อไม่อั้นนะครับผมโย